มาตลอดช่วงปีที่แล้วผมพูดเรื่องนี้อุ้ยมีคนส่งสัญญาณห้ามพูด ไม่ใช่ครับ ราคามันตกต่ำแบบนี้มาตลอดตอนแรกอยู่อยู่บาทกว่าๆก็ไล่ขึ้นไล่ขึ้นสองบาทกว่าสามบาทกว่า รู้ไหมครับทำไมราคามันถึงไม่ขึ้นไปอีก พูดอะไรเงียบเลยคนโคราช พอปิดชายแดนเขมร ราคามันวิ่งขึ้น อ้าวเกิดเกิดขึ้นเกิดขึ้นเพราะอะไรพี่ลำโพ
มันเถื่อนเขมรก็มาเหรอที่จะพูด
อ่าอันนี้ไม่รู้แล้วแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องไม่ใช่ไม่ใช่
ตกใจ
นี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นกับคนโคราชเมืองหลวงแห่งมันสำปะหลังที่ราคาตกต่ำถ้าเรายังปล่อยให้ราคามันราคาอ้อยราคาข้าวโพดตกต่ำแบบนี้เกษตรกรไม่มีวันลืมตาอ้าปากได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พอเราถามว่าหลายๆเรื่องอยากให้เกษตรกรรวยเพิ่ม จี ดี พี เขาไม่ได้ประโยชน์เลยครับเพราะตอนนี้เขาโดนกดทับอยู่แบบนี้ ที่ดินทำกินก็ไม่มี นะครับเรื่องแบบนี้ผลกระทบรอบด้านมาตลอดพรรคกล้าทำนำเสนอเรื่องนี้และอยากจะอยู่เคียงข้างพี่น้องตลอดเวลาต่อสู้เรื่องนี้ครับ
มีมีตัวเลขไหมเอาจะได้เอ๊ะมันจะขัดต่อสัญญาว่าจะให้อะไรกกตท่านดูได้สิเอา
ราคา ราคาราคาผลผลิต
ราคาอ้อยราคามันราคาข้าวโพด
บอกได้
มันจะการันตีเหรอคะ
คาดหวังเท่าไหร่
ไม่ครับแต่ละแต่ละแต่ละเรื่องเนี่ยมี
เออ
factor ที่ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าเราเอามามาเหมารวมกันเนี่ยมันจะมีปัญหาตรงที่มันเป็นการสัญญาสิ่งที่ต้องเอาเงินมาชดเชยตลอดเวลาแต่วันนี้เนี่ยการปรับโครงสร้างเรื่องของการสร้างความมั่นคงทางอาหารคือไอเดียแล้วก็นโยบายที่พรรคกล้าทำเสนอเราต้องจัดการทั้งระบบที่ผมยกตัวอย่างวันนี้เนี่ยจะได้เห็นภาพชัดว่าเวลาเรามีปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำกระทรวงเกษตรคือคนที่โดนพุ่งเป้ามาแต่เอาจริงๆราคามันอยู่กับใคร
อ๋อ
กระทรวงพาณิชย์เอาจริงๆราคานมมีปัญหาอยู่กับใครพาณิชย์อีกราคาไข่อยู่กับใครพาณิชย์อีกราคาอ้อยอยู่กับใครอุตสาหกรรมพอเราไม่สามารถควบคุมราคาสิ่งที่ชาวบ้านได้รับผลกระทบได้มันก็ไปไหนไม่ได้เพราะฉะนั้นการมองภาพรวมเพื่อให้เมืองไทยเป็นเมืองที่มีความมั่นคงทางอาหารและปากท้องของพี่น้องต้องแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างนี่คือสิ่งที่พรรคกล้าทำเสนอและต้องปรับโครงสร้างราคาให้ได้ครับ
ครับเจาะมาที่ราคาพืชผลทางการเกษตรเป็นหลักเดี๋ยวดูว่าไอเดียของแต่ละพรรคจะเหมือนกันหรือเปล่าการจะเพิ่มค่าครองชีพคือเข้าใจแหละเวลามันน้อยเนี่ยถ้าถ้าจะให้ไฮไลท์สักสองสามประเด็นที่อยากจะทำนะพรรคกล้าทำแล้วเอ้ามาทางพรรคใหม่บ้างพรรคโอกาสใหม่
ผม พอพูดเรื่องมันสำปะหลังเนี่ย ต้องพักโอกาสใหม่แล้วครับ
นี่ไง
ค่ะ
เพราะอะไรครับเพราะว่าผมเป็นผู้สมัครสสที่อยู่ในป่ามันสำปะหลังนะอ่า
อ่า
ผมเป็นผู้สมัครสสเขตสิบนะครับที่อยู่ในป่ามันสำปะหลังแล้วก็เคยเป็นสสอยู่คอบุรีเสริงสางมาสามครั้งแล้วนะแล้วก็ ผมเรียนอย่างนี้ว่า ในเรื่องที่ท่านบอกว่าปิดชายแดนราคาขึ้นเนี่ย ถ้าคุณมารุตบอกว่าปิดชายแดนราคามันสำปะหลังขึ้นงั้นปิดตลอดชาติได้ไหมครับ ผมอยากให้ราคามันขึ้น ผมอยากให้เวลา
เดี๋ยวอันนี้ประชดหรือว่าหรือว่าเห็นด้วยกับ
จะไปอีกเรื่องแล้วเนี่ย
เห็นด้วยเห็นด้วยเพราะว่าเพราะว่าท่านบอกว่ามีมันทะลักเข้ามา
การปิดตลอด เออ
เอาพูดตรงๆว่ามันเถื่อนเข้ามา
อ่า
ถ้ามีมันเถื่อนเข้ามาเนี่ยเกษตรกรเนี่ยขายมันราคาไม่ได้สูงเพราะว่ามันมีมันนอกเข้ามามันมันชายแดนเข้ามา
ครับ
อ่ะพี่ๆแลมโบ้ฟังพี่มารุตด้วย
แต่มันเถื่อนปิด
อ่า
เออพี่พี่แย้งใช่ไหมคะ
พี่เห็นด้วยนะพี่เห็นด้วยเดี๋ยวพี่เห็นด้วย
เห็นด้วยเห็นด้วย
วางไมค์ก่อนพี่เห็นด้วย
เห็นด้วย
นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอขอถามแทรกตรงนี้ก่อนไม่เข้าใจเรื่องมันแต่โอ้โหการค้าขายชายแดนจะไปบอกปิดตลอดชาติเพื่อจะแก้ปัญหาราคามันมันมันคุ้มกันเหรอคุณเศรษฐพล
คือคือเอางี้ เอางี้ มันมันมันต้องมันต้องดูเป็นเรื่องๆถ้าปิดตลอดชาติก็ไม่เห็นด้วยนะวราวิทย์
เมื่อกี้พี่เทมโก้พูดเนี่ย
เมื่อกี้ที่พี่บอกไง
ไม่ผมผมพูดอย่างนี้หมายถึงว่าเท้าเรื่องมันอย่างเดียว
อ่
อ๋อ
เท้าเรื่องมันอย่างเดียวเนี่ย
า
พี่โก้แต่ว่าตอนนี้มันวิ่งไปวนที่ลาวมาแล้ววิ่งเข้า
เข้าอีกรอบหนึ่งเหรอ
ให้มันวิ่งไปเลยไกลขนาดนั้นมันขาดทุนไปเลยครับถ้าวิ่งไกลขนาดนั้น
ใช่
ไอ้ตรงเขาอรัญญประเทศตาพยามันใกล้นิดเดียว
เออ
มันติดมันติดบ้านผม
มันเขมรนะพี่โก้ มันเขมรเนี่ยอยู่แปดสิบตัน
เอางี้ เอา
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณเศรษฐกลสรุปไอเดียตรงนี้ก่อนอ่ะ
เดี๋ยวจบก่อนเดี๋ยวพี่จบก่อนนะเอาว่าไอ้เรื่องปิดด่านเนี่ยราคามันสูงขึ้นเนี่ยผมเห็นด้วยนะครับช่วงนี้มันมันนอกมันเถื่อนไม่ทะลักเข้ามา เกษตรกรก็มาบอกว่าชาวไร่มันก็บอกว่าราคามันสูงขึ้นสูงขึ้นในช่วงนี้ถ้าเปิดด่านอีกเนี่ยไม่รู้จะราคาจะสูงหรือเปล่าอันนี้ตรงกันอันนี้ตรงกันแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเรียนอย่างนี้ว่านะครับราคามันสำปะหลังเนี่ยนะครับรัฐบาลต้องเอาจริงจังพี่กำลังจะบอกว่าพี่ละโมดกำลังจะบอกว่าทำยังไงถึงจะเปิดด่านเปิดด่านแล้วเนี่ยรัฐบาลโดยเฉพาะนะครับเจ้าหน้าที่บ้านเมืองต้องตรวจจับเอาจริงเอาจังสิ
เออของเถื่อนไม่เอา
เออของเถื่อนเข้ามาได้ยังไงล่ะแล้วปล่อยให้ได้เข้ามาได้ยังไง
ปิดประตู เออ
ไม่ว่าแต่มันสำปะหลังทุกอย่างข้าวก็เหมือนกันข้าวก็ทะลักเข้ามานะครับของกระเทียมก็ทะลักเข้ามาพืชไร่ทุกอย่างทะลักเข้ามาหมดในชายแดนทำไมรัฐบาลไม่เอาจริงเอาจังล่ะครับจับกุมสิครับใครผิดก็เอาลงโทษถ้าผิดกฎหมายนี้เอาปปงไปเล่นยึดทรัพย์ได้เลยนะนะครับถือว่าทำลายความมั่นคงต่อชาติด้วยนะเป็นความผิดนะครับในเรื่องของการยึดทรัพย์ได้เลยนะเอาละเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองนะครับผมไปหาเสียงผมเจอเหตุการณ์ที่ที่ยายไข่มาพูดกับผมนะยายไข่ที่ตำบลพระพุทธมาบอกว่าสสแลมโบ้เขาเรียกผมสสแลมโบ้เพราะเราเป็นอดีตสส ยายอยากจะถามสักคำใช่ไหมประเทศไทยมาถึงวันนี้ได้ยังไง ผมตกใจยายจะพูดเรื่องอะไร แลมโบ้รู้ไหม ข้าวนาปีนะบ้านยายนะ กิโลหนึ่งนะยังซื้อมาบีสำเร็จรูปสักซองยังไม่ได้เลย
จริงเหรอคะ
หกบาทครับข้าวนาปีหล่นไปที่หกบาทแล้วมาบะหมี่สำเร็จรูปไม่เอ่ยชื่อเจ็ดบาทครับ
อืม
ข้าวกิโลหนึ่งข้าวเปลือกนะแล้วแกบอกอะไรอีกอะไม่จบ ข้าวสามกระสอบ ข้าวนาหนึ่งวิ่งเนี่ย ยังซื้อ ยังซื้อปุ๋ยสักกระสอบไม่ได้เลยนะ ยังซื้อไม่ได้เลยข้าวสามกระสอบซื้อปุ๋ยกระสอบหนึ่งไม่ได้แต่ปุ๋ยไปพันกว่าบาทสมัยแต่ก่อนนะนรินทร์วราวิทย์แต่ก่อนปุ๋ยเนี่ยสามร้อยไม่เกินห้าร้อยเดี๋ยวนี้ปุ๋ยกระสอบหนึ่งไปพันกว่าบาทเกือบสองพันแล้ว
ครับ เอาถ้างั้นสิ่งที่จะทำข้าวปุ๋ยยังไง
สิ่งที่จะทำนะครับก็ต้องแน่นอนที่สุดครับที่ผ่านมาเนี่ยผมก็สงสัยว่าผู้แทนในเขตผมเนี่ยทำไมเขาไม่ไปต่อสู้เพื่อปากท้องเพื่อเกษตรกรเรื่องราคาพืชผลการเกษตรให้กับเกษตรกรเขาไปต่อสู้เพื่ออะไรทำไมเขาไม่แสดง ต่อสู้รัฐบาลอภิปรายเลยด่ารัฐบาลเลยด่านายกเลยว่าราคาพืชผลการเกษตรตกต่ำมันเถื่อนทะลักเข้ามาข้าวก็ตกต่ำปุ๋ยก็แพงเกษตรกรเป็นหนี้ธกส จนสิ้นเนื้อประดาตัวแล้วทำไมสสผู้แทนไม่ไปต่อสู้เรียกร้องแก้ปัญหาให้เขาด่าเลยรัฐมนตรีพาณิชย์
เดี๋ยวรัฐมนตรีพาณิชย์ปัจจุบันเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พาดพิง
ด่าเลยรัฐมนตรีทำให้ถูก
ทางนี้นะทางนี้นะ
ให้ถูก
เออเออ
ทำไมไม่ไปด่ารัฐมนตรีอุตสาหกรรม
โอเค โอเคคุณเศรษฐกลสรุปตรงนี้ก็คือเสริมเพิ่ม
ก็สรุปคือว่าเราเป็นผู้แทนพรรค
เรื่องข้าวเรื่องปุ๋ยด้วย
พรรคที่เข้าไปแล้วต้องไปต่อสู้ราคาพืชผลการเกษตรให้มันสูงขึ้นให้เกษตรกรหมดหนี้หมดสินและให้ปุ๋ยลดต้นทุนการผลิตให้ปุ๋ยราคาถูกครับ
อ่า โอเค อ้าวโอเค ถ้าอย่างนั้น
ใช่ไหมครับใช่ไหม
โอ้ย
ถ้าอย่างนั้นให้พรรครัฐบาลปัจจุบันที่ดูแลกระทรวงพาณิชย์อยู่เป็นคนตอบคุณโกศลเอาราคาพืชผลทางการเกษตรมันไม่ใช่แค่กระทรวงเกษตรอย่างเดียวอยู่ที่กระทรวงพาณิชย์ด้วยเชิญครับ
ค่ะ
หรือหรือไอเดียอื่นๆด้วยนะที่จะเพิ่มค่าจริงๆไม่ได้ถามเรื่องเอ่อราคาพืชผลทางการเกษตรแต่ว่าถ้าทุกท่านมีไอเดียเกี่ยวกับการเพิ่มรายได้ไปเพิ่มค่าไปเพิ่มพืชผลทางการเกษตรจะมีไอเดียอื่นๆก็ได้นะเชิญครับคุณโกศลครับ
ใช่ มาเรื่องนี้ได้
ขอบคุณท่านพิธีกรนะครับ คือ ต้องกราบเรียนตรงๆว่าพี่น้องประชาชนภาคเกษตรกรรมเนี่ย คืออยู่ยากลำบากจริงๆ โดยเฉพาะเรื่องอ้อยที่ท่านมารุตพูดนะครับ เพราะราคาเบื้องต้น แปดร้อยเก้าสิบ เนี่ยพี่น้องอยู่ไม่ได้นะครับ ยิ่งรัฐบาล ชุดที่แล้วนะครับ ให้พี่น้องเกษตรกรตัดอ้อยสดลด พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งผลักภาระให้กับพี่น้องเกษตรกร ผมเข้าใจนะครับว่า พี เอ็ม สองจุดห้า มันเป็นปัญหาของประเทศนะครับ เป็นปัญหาของเมืองใหญ่ คือการตัดอ้อยสดเนี่ย เราไม่สามารถที่จะ พี่น้องเนี่ยจะเพิ่มต้นทุนในการในการตัดนะครับ ในการเพาะปลูก คือผมมองนะครับในส่วนที่ ที่พรรคภูมิใจไทยที่อยากจะทำนะครับ ที่ตั้งใจจะทำเนี่ย โดยเฉพาะเรื่องอ้อย ซึ่งผมเป็นคนรับผิดชอบนะครับ คือเราอยากจะผลักดันให้การ ขายอ้อยเนี่ยได้ไม่ต่ำกว่า พันสี่ พันห้าร้อย นะครับ สาเหตุที่ทำอยากจะผลักดันเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยผู้ประกอบการเนี่ยนอกจากที่ รับจ้างผลิตน้ำตาลทรายนะครับแล้วเบิกเงินออกจากระบบแต่พี่น้องเกษตรกรเนี่ยมีต้นทุนในการเพาะปลูกนะครับต้นทุนณขณะนี้เนี่ย ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ซึ่งมาราคาเบื้องต้น แปดร้อยเก้าสิบ นี่อยู่ไม่ได้แน่นอนนะครับเราก็มองว่าพี่น้องเกษตรกรเนี่ยที่ผู้ปลูกอ้อยเนี่ยได้เฉพาะค่าน้ำหนักกับค่าความหวาน ซี ซี เอส นะครับผมก็มองตั้งแต่ชุดเป็นสสชุดที่ยี่สิบห้านะครับที่เป็นฝ่ายค้านผมก็ผลักดันในการแก้ไขพรบอ้อยน้ำตาลทราย ให้นำกากอ้อยซึ่งเป็นผลพลอยได้ซึ่งณขณะนี้เนี่ย โรงงานหรือว่าผู้ประกอบการเนี่ยเอาไปผลิตกระแสไฟฟ้าแล้วขายให้กับการไฟฟ้า ภูมิภาคการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับซึ่งรายได้ส่วนนี้ประมาณ
จะได้เงินเพิ่ม
สามสี่ หมื่นล้านพี่น้องเกษตรกรไม่ได้ส่วนแบ่งแม้แต่บาทเดียวนะครับ แม้แต่บาทเดียว แต่กฎหมายกากอ้อยแก้กากอ้อยมาแบ่งให้กับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ว่ารัฐบาลชุดที่ผ่านมาสองปีกว่าในฐานะผมเป็นสสพรรครัฐบาลผมก็ติดตามนะครับติดตามว่าทำไม ผู้บริหาร นะครับไม่ว่าท่านนายกไม่ว่าครม.ไม่ว่าเลขาธิการนายกหรือว่ากระทรวงอุตสาหกรรมทำไมไม่ดำเนินการ นะครับประชุมสามฝ่ายแล้วก็ เอามาแบ่งปันให้กับพี่น้องเกษตรกรถ้าทำตามแผนที่ผมวางไว้นะครับพี่น้องเกษตรกรจะได้ค่าส่วนแบ่งค่ากากอ้อยเนี่ยประมาณเพิ่มอีกตันหนึ่งประมาณ สองถึงสามร้อย บาทนะครับแล้วอีก ประเด็นหนึ่งก็คือบังคับให้พี่น้องเกษตรกรตัดอ้อยสดลด พี เอ็ม สองจุดห้า เราก็มองว่าใบอ้อยนะครับอ้อยเนี่ยห้าหกตันเนี่ยได้ใบอ้อยหนึ่งตันนะครับเราก็วางแผนไว้แล้วอย่างตอนนี้เนี่ยอย่างมิตรผลเขาทำโรงงานผู้ประกอบการที่ที่ภูเขียวเนี่ยเขาทำเขารับซื้อใบอ้อยจากพี่น้องเกษตรกร
โหแย่งสวนกันเลยนะคะเนี่ย
ตันละ หนึ่งพัน บาทนะครับซึ่ง หนึ่งพัน บาทเนี่ยก็มาเป็นเงินเพิ่มได้อีกประมาณร้อยกว่าบาทนะครับถ้างั้นถ้าบวกบวกกันเนี่ยก็ประมาณพัน พันสี่พันห้าได้นะครับนี่แหละครับที่ที่จะต้องทำต่อแล้วก็ให้กับพี่น้องประชาชน
ครับ
พี่พี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ
ครับ
ส่วนมันสำปะหลังนะครับมันสำปะหลังเนี่ยก็ คือพี่น้องอยู่ยากอยู่ลำบากจริงๆนะครับแล้วก็พื้นที่ผมก็เป็นผู้ปลูกมันสำปะหลังเยอะ ผมมองว่า เราต้องไปดูโครงสร้างเราต้องไปดูทุกอย่างนะครับว่าทำไมเกษตรกรเนี่ย จนเอาจนลงจนลงนะครับบางท่านทราบไหมครับว่าพี่น้องเกษตรกรเนี่ยตั้งแต่เด็กจน หกสิบเจ็ดสิบเนี่ยโฉนดตัวเองไม่เคยเห็นโฉนดที่ดินอยู่ที่ธกส คือทำแล้วเป็นหนี้นะครับทำมากเป็นหนี้มากผมว่าเราต้องมองว่าเราจะทำยังไงให้ให้ คือผู้ประกอบการรวยเอารวยเอาพี่น้องจนลงเราไปดูต้องดูโครงสร้างว่าจะทำไงให้ให้มันสำปะหลังเนี่ยมันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นแล้วพี่น้องเกษตรกรต้องคือพรรคภูมิใจไทยก็มีนโยบายที่จะผลักดันโดยเฉพาะ
คือต้องรื้อ
ท่านสุภจีนะครับซุปเปอร์จีของเราเนี่ยท่านก็บอกว่าสามารถที่จะดูที่ว่าจะทำได้ให้ถึงสี่บาทเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยให้พออยู่ได้แล้วก็ใช้หนี้ใช้สินก็ได้เห็นโฉนดที่ดินของตัวเองสักครั้งหนึ่งนะครับส่วนข้าวนะครับส่วนข้าวเราต้องยอมรับว่าโคราชเราก็ปลูกข้าวโดยเฉพาะหอมมะลิ แล้วก็ ข้าวเราเนี่ยพื้นดินของโคราชเนี่ยมันมีความเค็มโดยเฉพาะแถวด่านขุนทดพิมายนะครับทุ่งสำริดต่างๆแล้วก็พื้นที่ผมเนี่ยถ้าเรามีน้ำเนี่ยนะครับปลูกข้าวเนี่ย ข้าวหอมมะลิจะจะ ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็ผมมองว่าท่านสุภจีท่านก็ทำ สองสองเดือนกว่านี้ก็ข้าวขึ้นมา สิบสี่ สิบห้า บาทตอนนี้ก็เกือบสิบเจ็ดบาทนะครับแล้วท่านบอกว่ามั่นใจที่จะทำประมาณสิบแปดบาทถึงยี่สิบบาทให้กับพี่น้องเกษตรกร
แพงแพงกว่าบะหมี่แล้ว
ฝากฝากท่านรัฐมนตรีเรื่องข้าวนาปีด้วยนะฮะอยากจะ
ใช่ครับ
อ่า
ข้าวนาปัง
ใช่ครับ
โอเคโอเคอ้าว
แล้วข้าวนาปีมีแล้วก็
อ่า
ข้าวนาปีนี่ไงข้าวหอมมะลิไง
อ่า
ข้าวนาปัง
คำถามนี้เนี่ยสามสามพรรค
ข้าวขาว
ค่ะ
เน้นไปที่พืชผลทางการเกษตรเหมือนกัน
ไปหมดเลยแบบนั้นเลย
นะก็เข้าใจว่าน่าจะน่าจะตรงใจพี่น้องชาวโคราชที่ก็ยังมีเป็นเกษตรกร
ค่ะ
ซะส่วนใหญ่ใช่ไหมครับอ่ะทางทางพรรคเพื่อไทยบ้างจะเรื่องพืชผลทางการเกษตรก็ได้หรือว่าจะเพิ่มรายได้ช่องทางอื่นๆก็ได้นะเชิญครับ
ผมว่าจริงๆแล้วโคราชของเราครับมีมีดีหลายอย่างนะครับเกษตรก็เป็นเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าถ้าดู จี ดี พี ของของจังหวัดเนี่ยเกษตรเนี่ยแค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากเรื่องของภาคบริการการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็อีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากเรื่องของอุตสาหกรรมนะครับผมว่าถ้าจะดูให้ครบนะถ้ายกชีวิตจังหวัดเนี่ยให้ครบเนี่ยต้องดูทั้งสามด้านนะครับซึ่งจริงๆผม มีตัวเลขมาเล่าให้ฟัง ปีก่อนหน้าที่พรรคเพื่อไทยนะครับจะเข้ามาบริหารเป็นรัฐบาลเนี่ย จี ดี พี ของโคราชเนี่ยติดลบนะครับลบ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าเราเนี่ยจนลงทุกคนนะฮะแต่ว่าสองปีที่ผ่านมาที่พรรคเพื่อไทยมาบริหารงานเนี่ย จี ดี พี ของโคราชเนี่ยเป็นบวกทุกปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องเนี่ยขอให้เชื่อใจพรรคเพื่อไทยนะครับว่าเราทำได้อยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นผลงานในอดีตนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้อยากจะเล่าให้ฟังแล้วกันว่าอนาคตเนี่ยโคราชเรามีแบบไอ้วิสัยทัศน์ว่าควรจะพัฒนาไปทางไหนนะครับอย่างแรกเลยผมว่าเป็นเรื่องของการ กระจายอำนาจนะครับมาที่ท้องถิ่นนี่สำคัญมากทำไมรู้ไหมครับเพราะว่าโคราชเป็นจังหวัดที่ใหญ่มากนะครับการที่เราจะแบ่งงบไปจุดต่างๆเนี่ยมันทำยากแล้วก็เราอยู่ส่วนกลางเนี่ยเราจะเอาเงินมาให้พี่น้องโคราชเนี่ยผมว่าเราไม่รู้หรอกว่าลงตรงไหนดีนะครับไม่มีใครรู้ดีว่าโคราชต้องพัฒนายังไงเท่ากับพี่น้องชาวโคราชอีกแล้วนะครับเราจะจะมีการทำการกระจายอำนาจนะครับทางเรื่องของงบประมาณนะครับจะมีการเพิ่มงบประมาณส่วนที่เป็นงบสนับสนุนจังหวัดเพิ่มขึ้นนะครับทางเรื่องของที่เป็น มอบหมายภารกิจบางอย่างนะครับบางอย่างที่สำคัญเนี่ยมาให้ท้องถิ่นทำแล้วก็ให้งบมาด้วยแล้วก็เรื่องของภาษีเราจะมีการให้เก็บภาษีเพิ่มเติมบางอย่างได้นะครับเก็บแล้วไม่ได้คืนส่วนกลางด้วยเก็บแล้วก็ทางฝั่งของท้องถิ่นเนี่ยเก็บไปใช้พัฒนาจังหวัดได้ต่อไปเป็นการที่จะพยายามถ่ายอำนาจมาจากส่วนกลาง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ให้เขาจบก่อนพี่พี่นวพงศ์สักครู่ครับ
มาหา ครับมามาครับมามามาหาท้องถิ่นของโคราชนะครับอันที่หนึ่ง อันที่สองเนี่ยผมว่าสำคัญไม่แพ้กันก็คือเราเนี่ยมีโครงการที่เป็นเมกะโปรเจกต์ที่เป็นเส้นเลือดเส้นเลือดหลักของจังหวัดเนี่ยสามโครงการแต่ทำไม่เสร็จสักทีหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถไฟความเร็วสูงนะครับเรื่องของ เอ็ม หก นะฮะทางด่วนแล้วก็เรื่องของที่เป็นรถไฟรางคู่อันนี้ต้องมีการเร่งให้เสร็จนะครับเพราะผมไปโทรไปคุยกับทุกคนแล้วเสร็จแน่นอนภายในรัฐบาลสมัยหน้าอันนี้ไม่ยาก
โทรคุยทุกคนหมายถึง
คนที่รู้เรื่องเรื่องนี้นะครับเสร็จแน่นอนครับทุกคนได้ใช้แน่นอน เอ็ม หก นะครับ รถไฟความเร็วสูงรถไฟรางคู่ได้ใช้
เดี๋ยวแต่ว่าคำถามเนี่ยมันคือการเพิ่มรายได้ให้กับมันจะมาถึงคนตัวเล็กตัวน้อยได้ยังไงจากสามสี่โปรเจกต์ไม่กับโปรเจกต์เนี่ย
อ่าถูกต้อง
ลองเชื่อมโยงให้เห็นหน่อย
ถูกต้องครับ
ครับ
อ่าสามโปรเจกต์นี้ทำให้โคราชเนี่ยกลายเป็นแหล่งเศรษฐกิจหลักของประเทศนะครับ
อ๋อ
เป็นอ่าเป็นอ่าฮับหลักในการในในด้านเศรษฐกิจด้วยและด้านโลจิสติกส์ด้วยนะครับทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถมีรายได้มีอะไรเพิ่มขึ้นได้นะครับอันนี้ผมว่าเป็น infrastructure นะครับหนึ่งที่ต้องมีนะครับอันนี้อันที่สอง อันที่สามเนี่ยถ้าจะให้ช่วยพี่น้องเกษตรกรเนี่ยผมว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็มีโครงการ หลายอย่างเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประกันกำไรนะครับเราเชื่อว่าเกษตรกรทำนาทำไร่เนี่ยต่อไปไม่ควรจะต้องมาขาดทุนอีกแล้วนะครับเรามีโครงการประกันกำไร สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ของพรรคเพื่อไทยมีมีอย่างเรื่องของการลดรายจ่ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้คูปองปุ๋ยนะครับคูปองเมล็ดพันธุ์ที่จะช่วยเกษตรกรเนี่ยให้ได้กำไรมากขึ้นนะครับแล้วก็เรามีเมื่อกี้มีพูดถึงเรื่องราคาใช่ไหมครับเป้าหมายแล้วมีการตั้งเป้าหมายราคาเหมือนกันนะครับน้ำมันเนี่ยสามบาทนะครับที่เราตั้งไว้
ฉะนั้นนะปฏิรูปกระจายอำนาจนะปฏิรูประบบภาษีให้ภาษีมันอยู่ใน
ถูกต้อง
จังหวัด
ครับเรื่องของการทำโครงสร้างพื้นฐานให้พร้อมนะครับแล้วเรื่องของ
เร่งเมกะโปรเจกต์แต่ต้องปลอดภัยด้วยนะเมกะโปรเจกต์พวกนี้
ถูกต้อง อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเล่ากันอีกยาวเข้าใจว่าจะมีการคุยเรื่องนี้ต่อเดี๋ยวผมว่า
เออ อย่าให้มีเหตุการณ์แบบแบบที่เกิดขึ้นอีกแล้วก็ราคาพืชผลทางการเกษตรนะครับ
ถูกต้องครับแล้วก็ต้นทุนเกษตรกรและเรื่องของกำไรที่ทุกคนเนี่ยจะต้องมีกำไรนะครับเกษตรกรทุกคนต้องมีกำไรได้
ครับ ครับ คุณเสกสกลเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทางพรรคประชาชนตอบก่อนเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวให้กลับมา
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ข้ามนะมันไม่ข้ามนะเพราะว่าคำถามบอกว่าถ้าพรรคไหนพูดให้ถามได้ ตอนนี้ผมถามก่อนแล้วก็
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยค่อย
ได้ครับ
จบก่อนค่ะ
วิเคราะห์
ค่อยถาม
ทด
อ้าว
ทดไว้ก่อน
โอเค เอาคุณคุณคุณฉัตรครับจากพรรคประชาชนจะทำยังไงให้รายได้มันไม่ไปกระจุกอยู่กับแค่ทุนใหญ่อย่างเดียวให้มันลงมาถึงพี่น้องชาวโคราชจริงๆเชิญครับ
อย่างแรกเลยอยากจะบอกพี่น้องชาวโคราช เวลาเราขายของไม่ได้หน้าเหียดหน้าแห้งน้ำตาคุณกับน้ำตาผมอ่ะน้ำตาเดียวกันน้ำตาตกในแล้วฟังพรรครัฐบาลเขาพูดมาโอ้ยสะอื้นในใจดีใจเนาะรัฐบาลเขาเข้าอกเข้าใจเนาะรัฐมนตรีมีวิธีออกอะไรต่ออะไรผมอยากรู้จริงๆนะ ผ่านมาตั้งกี่ปีกี่อะไรเนี่ยนะแล้วทำไมแกไม่ทำแกรออะไรอยู่อ่ะปรบมือดังๆก็ใช่ไหมล่ะแล้วทำไมไม่ทำแกมีอำนาจอยู่ในมือน่ะแกรอย่าโมยกดาบเด้
แล้วรัฐบาลชุดไหนชุดปัจจุบันชุดที่แล้ว
เออ ก็ตั้งกี่ชุดแล้วน่ะ
อยู่กันครบหมดเลยนะตอนเนี้ย
เออนั่นน่ะเออ
ไม่งั้นเดี๋ยวต้องพาดพิงทุกคนเลยนะ
ผม เอาไม่เป็นไรคนละนิดคนละหน่อย
เออเออ
แล้วผมขอพูดถึงคำถามคือรายได้เงินในกระเป๋าเศรษฐกิจผูกทุนใหญ่ใช้พรรคประชาชนครับดูสองส่วนนะส่วนแรกคือผู้บริหารส่วนที่สองคือเรื่องเศรษฐกิจผู้บริหารนำเสนอนโยบายปฏิรูปรัฐสมัยใหม่ครับปฏิรูปรัฐทันสมัยทำยังไงกระจายอำนาจที่พูดกันมาหลายสิบปีตั้งแต่จำความได้กระจายคนเงินอำนาจนะครับแล้วผู้ว่ามาจากการเลือกตั้งผู้ว่าเมืองโคราชน่ะคิดตามผมนะว่าจริงไหมบ้านเราน่ะมันเหมือนเมืองผ่านเวลาผู้ว่ามาน่ะถ้าหนุ่มน้อยมาแป๊บเดียวก็รีบทำผลงานแล้วไปเติบไปโตเนาะเรามีอดีตผู้ว่าเนี่ยไปเป็นปลัดกระทรวงเก่งหลายคนแต่หลายๆคนถ้าไม่ใช่อายุน้อยหลายคนก็วาดฝันว่าเป็นโน่นเป็นนี่เป็นผู้ว่ามาหลายจังหวัดก็อยากจะได้มาเกษียณที่โคราชใช่ไหมล่ะจังหวัดใหญ่น่ะอะตบมือหน่อย ขอบคุณมากครับอันนี้คือผู้นำโยงไปเรื่อง ปฏิรูปรัฐทันสมัยกระจายอำนาจให้ท้องถิ่นผู้ว่ามาจากการเลือกตั้งเอาคนเงินอำนาจให้นายกอบจ นายกอบจก็มีโครงการดีนะแต่เงินเขาจำกัด คนเขาก็ติดติดขัดขัดอำนาจเขาก็ไม่มีเพราะฉะนั้นเราถึงเสนอนโยบายว่าผู้ว่าเนี่ยมาจากการเลือกตั้งอันนี้คือแก้ที่ผู้บริหารตอบโจทย์ยึดโยงกับประชาชนประชาชนเป็นคนเลือกครบสี่ปีไม่ดีเปลี่ยนเลยทีนี้เรื่องเศรษฐกิจเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยพรรคประชาชนนำเสนอโมเดลเศรษฐกิจใหม่มีสาม step สั้นๆ step แรกคืออุดรูรั่ว ทุนในไหลออกทุนเทาทะลักเราใช้ Open Data เราเราใช้ Data Bureau เพื่อที่จะปราบไอ้พวกทุนเทาสแกมเมอร์ฟอกเงินนอมินีทันทีแล้วก็ เรื่องปัญหา มันสำปะหลังเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือว่าทบทวนการนำเข้าสินค้าเกษตร นะครับอย่างเช่น ข้าวโพดไม่เผามันสำปะหลังเถื่อนหมูเถื่อนอันนี้ step แรกคือเราอุดรอเรารูรั่วแล้วจัดการทุนเทาเราค้าขายดีมันเปิดร้านแข่งกับเราจัดการให้เรียบร้อย step สองคือกระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นเศรษฐกิจรายย่อยด้วยคนละครึ่งพร้อมกับหวยใบเสร็จ เอส เอ็ม อี กระตุ้นในส่วนของอุตสาหกรรมก็คือ Made in Thailand แล้วก็มีนโยบายกระตุ้นต่างๆ อย่างเช่น ส่งเสริม เอส เอ็ม อี วงเงิน ห้าหมื่น ล้านนะครับ สินเชื่อ เอส เอ็ม อี ห้าหมื่น ล้าน สินเชื่อ Transformation หนึ่งแสน ล้าน อัดฉีดเม็ดเงินเพื่อคนที่มีทุนน้อย สองแสนห้าหมื่น ล้าน อันนี้คือกระตุ้นเศรษฐกิจ และ step ที่สามคือ จูงใจอุตสาหกรรมใหม่ จูงใจอุตสาหกรรมใหม่ เปิดเสรีพลังงาน แล้วก็จูงใจให้อุตสาหกรรมทันสมัยเร่งลงทุน อันนี้คือโมเดลเศรษฐกิจ แล้วจะอยู่ยั้งยืนยง แถมปิดท้ายสั้นๆ เรื่องพัฒนาคุณภาพชีวิต ยกต้นทุนมนุษย์ ว่าด้วย หนึ่ง หนี้เกษตรกร หนี้เกษตรกรที่อายุเกิน เจ็ดสิบ ปี ผ่อนมาแล้วจนเกินต้นแล้ว ยกหนี้ให้ ถ้าผ่อนมายังไม่เกินต้น ยังชำระต้นไม่ได้เนี่ย ลดให้ครึ่งหนึ่ง ทีนี้เรื่องโฉนดสิทธิที่ดินเหมือนกัน ไปปลดล็อกมติครม.แล้วก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงนิคมสหกรณ์ หนึ่งจุดห้า ล้านไร่ นิคม ดูแลตนเองอีก สาม ล้านไร่นะครับ แล้วก็มีปัญหาเรื่องการศึกษาไป คืนครูให้ห้องเรียน ทั้งหมดนี้ผูกรวมเป็นเรื่องของคุณภาพชีวิต
ก็เป็นนโยบายภาพใหญ่เลยจริงๆแล้ว
ทั้งหมดจะมีประโยชน์กับประเทศของเราและแน่นอนเมืองหลักเมืองรอง เมืองอย่างโคราช เมืองกลางเมืองเล็กกว่าเรา เราจะโตไปด้วยกัน เราจะเจริญด้วยกันปิดท้ายสั้นๆว่าพอได้แล้วกับการที่ตั้งภาพว่าสสของเราพอเข้าไปแล้วจะมือยาวสาวได้สาวเอาไปแข่งกับบ้านอื่น
ครับ ครับ
เราไปดึงบ้านอื่นมาเราก็เอาเงินจังหวัดเข้ามา แต่ถ้าแผนแม่บทตรงกลางประสานงานกันไม่แบ่งกระทรวงใครกระทรวงมันเอาวาระที่ตั้งเป็นประชาชน แล้วมีแผนแม่บท แล้วกระจายความเจริญทุกจังหวัด จังหวัดใหญ่เมืองหลวง เมืองหลัก เมืองรอง เมืองน้อย ทุกคนเติบโตไปด้วยกัน ไม่มีใครดำโดด
ครับอ่ะเดี๋ยวเก็บเก็บตก
อ่า
คำถามนี้สักเล็กน้อยนะ
ค่ะ
คุณเสกสกลจะจะถาม